เหล่านี้คือถ้อยคำที่โมเชได้กล่าวแก่อิสราเอลทั้งหมดฟากข้างโน้นของยาเดนในถิ่นทุรกันดารในที่ราบแห่งถิ่นทุรกันดารตรงข้ามกับซูฟระหว่างพารานและโทเฟลและลาบันและฮาเทเซโรดและดิซาฮับ 11 วันเดินทางจากโฮเรบโดยทางภูเขาเซอีไปยังคาเดชบาเนอา และต่อมาในปีที่ 40 ในเดือนที่ 11 ในวันแรกของเดือนโมเชได้กล่าวแก่ลูกหลานอิสราเอลตามทุกสิ่งที่ยาฮูอาทรงบัญชาแก่เขาเกี่ยวกับพวกเขา หลังจากที่เขาได้โจมตีสีโฮนกษัตริย์แห่งชาวอาโมไรต์ผู้ที่อาศัยอยู่ในเฮชโบนและโอจีกษัตริย์แห่งบาชานผู้ที่อาศัยอยู่ที่เอทาโรธในเอเรอี ฟากข้างโน้นของยาเดนในแผ่นดินของโมอับโมเชได้เริ่มต้นประกาศโตรานี้โดยกล่าวว่า ยาฮูอาเอโลฮิมของเราทรงตรัสแก่เราในโฮเรบว่าพวกเจ้าได้อาศัยอยู่บนภูเขานี้นานพอแล้ว หันกลับและออกเดินทางไปยังภูเขาของชาวอาโมไรต์และไปยังสถานที่ใกล้เคียงทั้งหมด ในที่ราบแห่งถิ่น ทุรกันดารในภูเขาและในที่ลุ่มและในเนเกบและบนชายฝั่งทะเลไปยังแผ่นดินของชาวเคนาอันไอและไปยังเลบานอนไกลไปจนถึงแม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำยูเฟรติส ดูเถิดเราได้วางแผ่นดินไว้ต่อหน้าเจ้าแล้วจงเข้าไปและยึดครองแผ่นดินซึ่งยาฮูอาทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของเจ้าแก่อับราฮัมแก่ยิชากและแก่ยาโคบที่จะประทานแก่เขาทั้งหลายและเชื้อสายของเขาภายหลัง และเราได้พูดกับเจ้าทั้งหลายในเวลานั้นกล่าวว่า เราไม่สามารถแบกรับเจ้าทั้งหลายได้โดยลำพัง ยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าได้ทรงเพิ่มพูนเจ้าทั้งหลายและดูเถิดวันนี้เจ้ามีจำนวนมากเหมือนดวงดาวในท้องฟ้า ยาฮูอาเอโลฮิมแห่งบรรพบุรุษของเจ้าจะทรงเพิ่มเจ้าทั้งหลายอีกพันเท่าจากที่เป็นอยู่และอวยพรเจ้าดังที่พระองค์ได้ตรัสแก่เจ้า เราจะแบกรับความกดดันภาระและการโต้เถียงของเจ้าทั้งหลายโดยลำพังได้อย่างไร จงเลือกผู้ชายที่ฉลาดมีความเข้าใจและเป็นที่รู้จักในเผ่าของเจ้าและให้เราแต่งตั้งเขาเป็นหัวหน้าของเจ้า และเจ้าทั้งหลายตอบเราว่าคำที่ท่านได้พูดให้เราปฏิบัตินั้นดี และเราได้นำหัวหน้าเผ่าของเจ้าผู้ชายที่ฉลาดและเป็นที่รู้จักมาแต่งตั้งเป็นหัวหน้าเหนือเจ้าเป็นผู้นำพันคนผู้นำร้อยคนผู้นำ50คนผู้นำ10คนและเจ้าหน้าที่สำหรับเผ่าของเจ้า และเราได้บัญชาผู้พิพากษาของเจ้าในเวลานั้นกล่าวว่าเมื่อฟังระหว่างพี่น้องของเจ้าจงพิพากษาด้วยความชอบธรรมระหว่างคนหนึ่งกับพี่น้องของเขาหรือคนต่างด้าวที่อยู่กับเขา อย่าแสดงความลำเอียงในการพิพากษาจงฟังคนเล็กเช่นเดียวกับคนใหญ่ อย่ากลัวหน้าใครเลย เพราะการพิพากษาเป็นของเอโลฮิมและคดีที่ยากเกินไปสำหรับเจ้าจงนำมาหาเราและเราจะฟัง และเราได้บัญชาเจ้าทั้งหลายในเวลานั้นถึงบรรดาคำที่เจ้าควรปฏิบัติ แล้วเราออกเดินทางจากโฮเรบและผ่านถิ่นทุรกันดารอันใหญ่ และน่าเกรงขามทั้งหมด ที่เจ้าเห็นในทางไปยังภูเขาของชาวอาโมไรต์ตามที่ยาฮูอาเอโลฮิมของเราได้ทรงบัญชาเรา และเรามาถึงคาเดชบาเนอา และเราพูดกับเจ้าทั้งหลายว่าเจ้าได้มาถึงภูเขาของชาวอาโมไรต์แล้วซึ่งยาฮูอาเอโลฮิมของเรากำลังประทานให้เรา ดูเถิดยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าได้ทรงวางแผ่นดินไว้ต่อหน้าเจ้าแล้วจงขึ้นไปและยึดครองมันตามที่ยาฮูอาเอโลฮิมแห่งบรรพบุรุษของเจ้าได้ตรัสแก่เจ้าอย่ากลัวและอย่าท้อใจ และเจ้าทั้งหลายมาหาเราและกล่าวว่า ให้เราส่งคนไปข้างหน้าเราและให้เขาสำรวจแผ่นดินสำหรับเราและนำข่าวกลับมาหาเราถึงทางที่เราควรขึ้นไปและเมืองต่างๆที่เราจะเข้าไป และเรื่องนั้นดูดีในสายตาของเราเราจึงเลือกคนของเจ้า12 คนคนละ1คนจากแต่ละเผ่า และเขาทั้งหลายหันไปและขึ้นไปยังภูเขาและมาถึงหุบเขาเอชโคลและสำรวจมัน และเขาได้เอาผลไม้บางส่วนของแผ่นดินในมือของเขาและนำลงมาหาเราและเขานำข่าวกลับมาหาเรากล่าวว่าแผ่นดินที่ยาฮูอาเอโลฮิมของเรากำลังประทานให้เรานั้นดี แต่เจ้าทั้งหลายไม่ยอมขึ้นไปและกบฏต่อพระโอษฐ์ของยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้า และบ่นในเต็นท์ของเจ้าและกล่าวว่า เพราะยาฮูอาทรงเกลียดชังเราพระองค์จึงทรงนำเราออกจากแผ่นดินมิสราอิม เพื่อมอบเราไว้ในมือของชาวอาโมไรต์เพื่อทำลายเรา เราจะไปที่ไหนพี่น้องของเราทำให้ใจของเราละลายพูดว่า ประชาชนนั้นใหญ่โตและสูงกว่าเราเมืองต่างๆใหญ่โตและมีกำแพงสูงถึงฟ้า และเราเห็นลูกหลานของอานาคิมที่นั่นด้วย แล้วข้าพเจ้าจึงกล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่าอย่าหวาดกลัวหรือเกรงกลัวพวกเขา ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านผู้ที่เดินนำหน้าท่านพระองค์ทรงต่อสู้เพื่อท่านตามทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อท่านในมิสราอิมต่อหน้าต่อตาท่าน และในถิ่นทุรกันดารที่ท่านได้เห็นว่ายาฮูอาเอโลฮิมของท่านทรงอุ้มท่านเหมือนชายคนหนึ่งอุ้มลูกชายของเขาตลอดทางที่ท่านเดินทางมาจนถึงสถานที่นี้ แต่ในเรื่องนี้ท่านไม่วางใจในยาฮูอาเอโลฮิมของท่าน ผู้ที่เดินนำหน้าท่านในทางเพื่อแสวงหาสถานที่สำหรับท่านตั้งเต็นท์เพื่อแสดงทางที่ท่านควรเดินด้วยไฟในเวลากลางคืนและด้วยเมฆในเวลากลางวัน และยาฮูอาทรงได้ยินเสียงคำพูดของท่านและทรงพิโรธและทรงปฏิญาณว่า ไม่มีใครในคนเหล่านี้แห่งชั่วอายุที่ชั่วร้ายนี้จะได้เห็นแผ่นดินดีนั้นซึ่งเราปฏิญาณว่าจะให้แก่บรรพบุรุษของเจ้า ยกเว้นคาเล็บบุตรชายของเยฟุนเนเขาจะได้เห็นและแก่เขาและลูกหลานของเขาเราจะให้แผ่นดินที่เขาได้เดินไปเพราะเขาติดตามยาฮูอาอย่างสมบูรณ์ และยาฮูอาทรงพิโรธกับข้าพเจ้าเพราะเห็นแก่ท่านตรัสว่าเจ้าก็จะไม่เข้าไปที่นั่นเหมือนกัน ยาฮูชาบุตรชายของนูนผู้ที่ยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าเขาจะเข้าไปที่นั่นจงเสริมกำลังเขาเพราะเขาจะทำให้อิสราเอลได้รับมรดก และเด็กเล็กๆและลูกหลานของท่านที่ท่านว่าจะเป็นเหยื่อที่วันนี้ไม่มีความรู้เรื่องดีและชั่วพวกเขาจะเข้าไปที่นั่นและแก่พวกเขาเราจะให้และพวกเขาจะครอบครอง แต่ท่านทั้งหลายจงหันกลับและเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารทางทะเลแห่งกบ แล้วท่านตอบและกล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า เราได้บาปต่อยาฮูอาเราเองจะขึ้นไปและจะต่อสู้ตามที่ยาฮูอาเอโลฮิมของเราได้บัญชาเรา และเมื่อท่านแต่ละคนได้คาดเครื่องรบแล้วท่านก็พร้อมที่จะขึ้นไปบนภูเขา และยาฮูอาตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงกล่าวแก่พวกเขาว่าอย่าขึ้นไปหรือต่อสู้เพราะเราไม่อยู่ท่ามกลางเจ้าเกรงว่าเจ้าจะถูกโจมตีต่อหน้าศัตรูของเจ้า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงพูดกับท่านแต่ท่านไม่ฟังและกบฏต่อพระโอษฐ์ของยาฮูอาและประพฤติด้วยความเย่อหยิ่งและขึ้นไปบนภูเขา แล้วชาวอาโมไรต์ที่อาศัยอยู่ในภูเขานั้นออกมาต่อสู้ท่านและไล่ล่าท่านเหมือนผึ้งทำและขับไล่ท่านจากเซอีไปถึงฮอมา และท่านกลับมาและร้องไห้ต่อหน้ายาฮูอาแต่ยาฮูอาไม่ทรงฟังเสียงของท่านหรือเงี่ยหูฟังท่าน ดังนั้นท่านจึงอาศัยอยู่ในคาเดชหลายวันตามจำนวนวันที่ท่านอาศัยอยู่